แม่ทัพภาคที่สี่ครับร่วมงานประเพณีแห่พระลุยไฟของมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวจังหวัดยะลาเพื่ออนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ร่วมงานประเพณีแห่พระลุยไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีเปิดประตูศาลอัญเชิญองค์พระจำลองประทับเกี้ยวออกแห่รอบเมืองยะลาโดยมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีและให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนได้กราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็งมีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตตลอดจนปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากบ้านเมืองและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย
ก็มีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่และใกล้เคียงร่วมงานอย่างคึกคัก โดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้อัญเชิญองค์ไตเจ้าซือพระประธานลงประทับเกี้ยว เพื่อให้ศิษยานุศิษย์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแห่เกี้ยวองค์พระจำลองหกเกี้ยวออกจากศาลเจ้า ทั้งองค์ไตโจซือเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว และองค์พระอื่นๆ พร้อมมีการจุดประทัดบริเวณหน้าศาลเจ้า ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเคร่งครัดค่ะ
สำหรับงานประเพณีสมโภชแห่พระลุยไฟครับจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีหลังวันตรุษจีนประมาณ สิบสอง วันตามปฏิทินจีนมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลาโดยจัดมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมานะครับซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากมีการเปิดศาลอัญเชิญองค์พระจำลองขึ้นประทับเกี้ยวออกแห่รอบเมืองยะลาเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาก็จะมีการแสดงมโนราถวายเป็นมโนราจากนักเรียนโรงเรียนยะลาบำรุงพดุงประชาพิธีลุยไฟรวมถึงการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้วด้วยครับ
ซึ่งบรรยากาศเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวหลังเทศกาลตรุษจีนผ่านไป สิบห้า วันก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ โดยศาลเจ้าเล่งจูเกียงหรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลอาเนาะรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ได้อัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวพร้อมเจ้าที่แปะกงนะคะ พระโชคลาภและพระหมอรวมสี่องค์ขึ้นเกี้ยว เพื่อทำพิธีลุยน้ำลุยไฟ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาค่ะอัญเชิญองค์พระประทับเกี้ยวเพื่อให้ศิษยานุศิษย์หามออกแห่รอบเขตเทศบาลเมืองปัตตานี เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาที่ตั้งโต๊ะหมู่บูชากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
นี่แต่ก็เห็นนะครับว่าทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็จะไปรวมกันที่บริเวณริมแม่น้ำปัตตานีเชิงสะพานเดชานุชิตเพื่อทำพิธีลุยน้ำบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเมื่อองค์พระมาถึงครับศิษยานุศิษย์ก็ได้อัญเชิญเกี้ยวลงสู่แม่น้ำพร้อมกันทั้งสี่องค์ก่อนจะว่ายลุยน้ำข้ามไปยังอีกฝั่งและว่ายกลับมายังจุดเดิมเป็นอันเสร็จพิธีพร้อมอัญเชิญองค์พระกลับมายังศาลเจ้าเพื่อประกอบพิธีลุยไฟต่อไป
และด้วยปีนี้อยู่ในห้วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางศาลเจ้าจึงอัญเชิญองค์พระเพียงสี่องค์เท่านั้น ในการทำพิธีลุยน้ำลุยไฟ จากเดิมจะมีองค์พระถึง ยี่สิบห้า องค์ค่ะ นอกจากนี้ได้ลดจำนวนคนเข้าร่วมพิธีหามเกี้ยวลงด้วย แต่ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและก็ชาวไทยเชื้อสายจีน เดินทางมาชมพิธีลุยน้ำกันอย่างคึกคักเช่นเดิมค่ะ